สวัสดีครับ Hmee-Auan ชวนลุยกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับ วันนี้ Hmee-Auan ชวนลุยพาเพื่อนๆมาสำรวจที่นี่ครับ น้ำตกผาลาด
วันหยุดสุดสัปดาห์ต้นเดือนธันวาคม Hmee-Auan มีเวลาไม่มากนัก จึงขอพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชม น้ำตกผาลาด ซึ่งอยู่ใกล้เมืองกาญจนบุรีเป็นอย่างมาก นับว่าเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของคนในท้องถิ่นกาญจนบุรี บริเวณลานจอดรถทางเข้าน้ำตกผาลาด มีรถจอดอยู่ไม่กี่คัน อาจเป็นเพราะน้ำตกแห่งนี้ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของผู้คนมากนักครับ ทางเดินช่วงแรก ถือว่ายังเดินสะดวกสบาย เดินลอดไปตามซุ้มต้นไผ่ โดยสภาพป่าไม้บริเวณนี้เป็นป่าโปร่ง ประเภทป่าเบญจพรรณ ซึ่งเป็นป่าผสมผลัดใบเขตร้อน คำว่าเบญจะแปลว่าห้า ซึ่งเป็นป่าที่ประกอบไปด้วยไม้หลัก5ชนิด ได้แก่ ไม้สัก ไม้มะค่า ไม้แดง ไม้ประดู่ และไม้ชิงชัน ซึ่งเมื่อเราเดินมาสักพักจะพบกับลำธารที่ไหลมาจากตัวน้ำตก วันนี้น้ำค่อนข้างน้อยแล้วเนื่องจากว่าฝนได้ขาดช่วงมากว่า1เดือน แต่ก็ถือว่ายังพอมีน้ำให้เราเห็นได้อยู่ เมื่อเราเดินมาสักพักราวๆ 15-20 นาที Hmee-Auan ก็นำเพื่อนๆมาถึงตัวน้ำตกผาลาดในชั้นที่1แล้ว ที่ตัวน้ำตกเราได้พบกับกลุ่มนักท่องเที่ยวราวๆ 6-7 คน มาพักผ่อนแล้วก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน โดยลักษณะของตัวน้ำตกในชั้นที่1นี้ เป็นลำธารที่ไหลลงมาจากหน้าผาสูงราวๆ 15 เมตร ไหลลัดเลาะตามชั้นหินปูนลงมาที่แอ่งน้ำเบื้องล่าง ซึ่งเราสามารถลงเล่นน้ำตรงนี้ได้ครับ ลองจินตนาการดู ถ้าเกิดเรามาในช่วงที่น้ำเยอะๆเต็มหน้าผา คงจะสวยยิ่งใหญ่อลังการน่าดูครับ ในส่วนของแอ่งน้ำดูจากสภาพนักท่องเที่ยวที่เล่นแล้วก็น่าจะลึกมิดหัวเลยครับ และการที่ Hmee-Auan ได้เดินมาถึงน้ำตกทำให้ได้เหงื่อดีต่อสุขภาพเป็นอย่างยิ่งครับ น้ำตกผาลาดแห่งนี้อยู่ภายใต้การดูแลของท้องถิ่น ซึ่งยังไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเท่าที่ควรครับ ดังนั้นหากเพื่อนๆเข้ามาท่องเที่ยวสถานที่แห่งนี้ จึงต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในการเดิน เพราะทางเดินบางช่วงนั้นมีหินค่อนข้างเยอะครับ อยากให้ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ สิ่งใดที่นำเข้ามาขยะก็ต้องขนกลับออกไปครับ ระหว่างเดินทางออกจากน้ำตก Hmee-Auan ได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแบบนี้ครับ ซึ่งอดใจไม่ไหวจริงๆ เลยนำภาพนี้มาฝากเพื่อนๆครับ พื้นที่นี้อยู่ในหุบเขาหินปูน ดินค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ครับ เหมาะที่จะปลูกพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้าน ประเทศไทยเราโชคดีครับ มีดินฟ้าอากาศเป็นทรัพย์ ปลูกอะไรก็เจริญเติบโตงอกงามสร้างความอุดมสมบูรณ์
ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และติดตาม Hmee-Auan ในคลิปต่อไปครับ